หอยเขาเรียกหอยเดือ
หอยเดือครับหอยเดือ
หอยเดือ กินได้นะ
กินได้อีกพี่เขาเก็บกินตลอด
ก็เอาไปปิ้งไปปิ้งไปจีนครับ
เอาครับ
ตามป่าไอ้หอยพวกนี้หรือเปล่าคะ
อ้าว วิดีโอครับเดินนำขึ้นไปเลยครับอย่าเหนื่อยให้เห็น
สรุปนะ เนี่ยโบ
โอ้เขาทำทางไว้ดีมากเลยนะเนี่ย นั่งสับเป็นทางเดินขึ้นไปเลย
เย็นจังเลย
โอ้ยได้ยินเสียงหอบของใครบางคน มันไอแล้ว บ่นใช้ได้ครับ
แรงครับแรงโน้มถ่วงครับ ก้าวขาจะไม่ขึ้นแล้ว
ยังเหนื่อยอ่ะ
อุ้ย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  เอาโดนแซงกันขึ้นมา หมดแรง <laughs> เอาชูสองนิ้วจริงๆเขาบอกว่าเดินขึ้นมาแค่สองร้อยเมตรนะครับ แต่ดูผู้เฒ่าผู้แก่ <laughs> เอาทำเก่ง <laughs> บอกเห็นหน้ากล้องสู้ <laughs> รอดไปแล้วหนึ่ง <laughs> ฮะ จริงๆพี่เขาเดินชิลมากเลยเนี่ย <laughs> ได้ยินเสียงไหมครับ <laughs> นึกว่าเก่งเดินขึ้นมาพัก
อ่าเห็นเห็นเห็นต้นไม้
เขาก็คำนวณไว้เลยนะเขาทำมานั่งไว้ให้ตรงนี้ พอดี อืม อ่ะปรากฏการณ์ครับ แม่คะนิง
แค่นี้อะไรล่ะ ยายแมงมุมชัด
อ้าวไม่ใช่ละ พบเห็นแม่คะนิงอีกสองจุดครับ แม่คะนิง
ๆใช่ที่ไหน
โอ้โหให้จุดที่สี่ครับพอแล้ว
จุดที่สี่จุดสุดท้าย
ถ้าไม่มีหมอกควันจะมองเห็นได้ไกล ดึงครับ ด้านนี้ภูกระดึงครับ
โอ้ย โอ้ย
ทิวทิวใหญ่นั้นใช่ไหมครับ
ใหญ่ยาวๆ ถ้าหน้าฝนจะสวยสวยกว่า
อืมจะเขียวสวย
ครับสวย เพราะมัน
แล้วผาลมสักจะอยู่ด้านไหนอะพี่
ด้านด้านนี้ครับ จะมองไป
มันใหญ่เลยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
มันถ้าหน้าฝนจะมองเห็นผาลูกตาอยู่ ทางน้ำหนาวครับ